เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
เก่งแต่ตอนซ้อม พอรบจริง วิ่งป่าราบ แฉเบื้องหลังหน่วยเทพ BHQ ของฮุนเซน ที่คุยโวนักหนาว่าป้องกันปฏิวัติ สุดท้ายเจอของจริงเข้าไป ถึงกับทิ้งอาวุธหนีตาย แถมความลับแตก ไอ้ที่ว่าอาวุธใหม่แกะกล่อง ที่แท้ก็ของย้อมแมวจากจีน วันนี้มาชำแหละให้เห็นไส้เห็นพุงกันไปเลยว่า ของเก๊กับใจปลาซิว มันไปกันไม่รอดครับพี่น้อง ภาพลวงตาของ BHQ และตำนานนักวิ่ง 4 คูณ 100 สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เรามาเจาะลึกกันให้ถึงกึ๋นกับสถานการณ์ชายแดนที่กำลังเดือดปุดๆ แต่บอกเลยว่าความเดือดนี้ไม่ใช่เพราะฝ่ายตรงข้ามเขาเก่งกาจอะไรหรอกครับ แต่มันเดือดเพราะความฮาและความกลวงที่เราได้เห็นเต็มสองตา ใครที่ตามข่าวมาคงเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของหน่วย BHQ หรือหน่วยอารักขา หน่วยบอดี้การ์ดของสมเด็จฮุนเซนกันมาบ้าง เขาคุยโวโอ้อวดกันเหลือเกินครับว่าเป็นหน่วยรบพิเศษ เป็นกำแพงเหล็กที่จะมาป้องกันปฏิวัติ โอ้โห ฟังดูน่าเกรงขาม ฟังดูขลัง ขนลุกซู่ แต่พอเอาเข้าจริง ภาพที่เห็นในสนามรบมันคนละเรื่องกับในหนังโฆษณาเลยครับท่านผู้ชม จากหลักฐานล่าสุดที่ปรากฏ ข้อมูลมันฟ้องชัดเจนแบบดิ้นไม่หลุด ไอ้ภาพลักษณ์ทหารกล้าที่เขาสร้างขึ้นมา พังทลายลงในพริบตาครับ ประเด็นแรกที่ต้องขยี้เลยคือ อาวุธที่เขาภูมิใจนักหนา ไอ้ที่เอามาโชว์ เอามาขู่พวกเราเนี่ย บอกว่าเป็นของใหม่ ล้ำสมัย เทคโนโลยีปี 2025 อะไรทำนองนั้น ผมบอกเลยครับว่าตลก ท่านผู้ชมครับ ผมส่องดูดีๆ แกะรอยจาก Serial Number ดูจากสภาพเกราะ สภาพเหล็ก มันฟ้องครับว่านี่มันไม่ใช่ของใหม่แกะกล่อง นี่มันอาวุธตกรุ่น เป็นของที่พี่จีนเขาผลิตมาตั้ง 6-7 ปี หรือบางชิ้นนี่เผลอๆ 7-8 ปีเข้าไปแล้ว แต่พี่แกเล่นเอามาขัดสีฉวีวรรณ บอกว่าเป็นเขี้ยวเล็บใหม่ล่าสุดที่จะมาสยบศัตรู โถ พ่อคุณเอ้ย หลอกใครก็หลอกได้ แต่หลอกสายตาคนไทยไม่ได้หรอกครับ นี่มันเข้าข่ายย้อมแมวขายชัดๆ แล้วที่พีคที่สุด ที่มันน่าสมเพชที่สุดไม่ใช่เรื่องอาวุธเก่าครับ แต่มันคือคน ประเด็นที่ 3 ที่ท่านผู้รู้เขาวิเคราะห์ออกมา แล้วมันแทงใจดำฝั่งนู้นสุดๆ ก็คือ ทหาร BHQ ของฮุนเซนไม่มีใจจะรบครับ ฟังชัดๆ นะครับ ไม่มีใจ ไอ้ตอนถือปืนเดินพาเหรดน่ะดูเท่ แต่พอเจอเสียงระเบิดตูมเดียว ภาพตัดไปที่การแข่งขันวิ่งมาราธอนครับพี่น้อง พอมีการปะทะปุ๊บ สิ่งแรกที่ทหารหน่วยเทพพวกนี้ทำ ไม่ใช่การยิงสวน ไม่ใช่การเข้าประจำสถานีรบ แต่คือการเอาตัวรอดครับ ทิ้งปืน ทิ้งรถ ทิ้งตำแหน่ง หนีทัพกันจ้าละหวั่น นี่หรือครับทหารอาชีพ นี่หรือครับกองกำลังที่จะมาปกป้องผู้นำ มันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่า ทหารกัมพูชาชุดนี้ขาดประสบการณ์อย่างรุนแรง ในการใช้อาวุธที่มีคุณภาพสูง ถึงแม้ว่าจะเป็นของเก่าก็เถอะ และที่สำคัญกว่าฝีมือคือ ขวัญกำลังใจมันไม่มี คือไม่ได้รบเพื่อชาติ ไม่ได้รบเพื่ออุดมการณ์ แต่เหมือนโดนเกณฑ์มารบ พอจวนตัวก็ตัวใครตัวมัน ทิ้งของดูต่างหน้าไว้ให้เรายึดแหล่งซะอย่างนั้น สรุปในพาร์ทแรกนี้ ผมบอกเลยว่าฝั่งนู้นน่ะราคาคุยล้วนๆ ภาพที่สร้างมาว่าโหดว่าเถื่อน เอาเข้าจริง เปราะบางเหมือนกระดาษทรายโดนน้ำ ของก็เก่า คนก็ปอดแหก แบบนี้จะเอาอะไรมาสู้ครับ เดี๋ยวมาดูพาร์ทต่อไป ผมจะแฉเรื่องความบ๊งทางยุทธวิธี ที่บอกเลยว่าถ้าท่านเป็นครูฝึกทหาร ท่านต้องกุมขมับแน่นอน
กลับมาเดือดกันต่อในพาร์ทที่ 2 ครับ จากพาร์ทที่แล้วที่เห็นกันไปว่าคนหนีทัพของย้อมแมว พาร์ทนี้มาดูเรื่องความฉลาดน้อยในการวางแผนการรบกันบ้าง ฟังแล้วต้องร้อง ฮะ ดังๆ เลยทีเดียว ข้อมูลระบุชัดเจนครับว่าพื้นที่ที่มีการปะทะและถูกยึดได้เนี่ย คือบริเวณเนิน 677 ย้ำนะครับว่าเนินเขา เป็นภูเขา เป็นป่า เป็นดง แต่ท่านเชื่อไหมครับว่าฝั่งกัมพูชาเขาทำอะไร เขาพยายามจะใช้รถถังในสมรภูมินี้ครับ โอ้ย ผมเลยอยากจะหัวเราะให้ฟันร่วง คือต้องเข้าใจก่อนนะท่านผู้ชม รถถังเนี่ยน้ำหนักมันไม่ใช่บาท 2 บาทนะครับ มันหนัก 70 ถึง 80 ตัน แล้วคุณเอารถหนักขนาดตึกแถวเนี่ยไปวิ่งบนภูเขา ไปวิ่งในป่าที่พื้นดินก็ไม่แน่น ทางก็ลาดชัน นี่มันตรรกะไหนของเขาครับเนี่ย ตำราพิชัยสงครามบทไหนสอนมาครับ ทั่วโลกเขารู้กันหมดครับว่ารถถังเขาเอาไว้รบในที่ราบ ถ้าเป็นพื้นที่แบบกองทัพภาคที่ 1 แถวตาพระยา โคกสูง หรืออรัญประเทศ แบบนั้นน่ะใช่ ทางเรียบๆ โล่งๆ ทุ่งนา เอาเลยครับ เอารถถังมาวิ่งแข่งกันยังได้ แบบนั้นเขาเรียกว่าพื้นที่สังหาร ที่รถถังจะแสดงอานุภาพได้เต็มที่ ยิงถล่มกันให้ราบพนาศูนย์ได้เลย แต่ที่นี่ภูเขา มันไม่ใช่ที่วิ่งเล่นของรถถัง พอเอาขึ้นไปปุ๊บ มันก็กลายเป็นเป้านิ่งสิครับพี่น้อง ขยับก็ยาก หมุนป้อมก็ลำบาก จะหนีก็ติดลม นี่แหละครับที่ผมบอกว่าขาดประสบการณ์ของจริง คือมีของดีหรือไม่รู้อะอยู่ในมือ แต่ใช้ไม่เป็น เหมือนลิงได้แก้ว เหมือนไก่ได้พลอย มีรถถัง แต่เอาไปจอดให้เขายิงเล่นบนเขา และที่เด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับ อาวุธที่ฝ่ายเราหรือฝ่ายต่อต้านเขาใช้จัดการเนี่ย มันคือเทคโนโลยีที่เรียกว่า Top Attack หรือการโจมตีจากด้านบน ท่านผู้ชมจินตนาการตามนะครับ ปกติรถถังเนี่ยเกราะข้างหน้ามันหนาปึก ยิงให้ตายก็ไม่เข้า แต่จุดอ่อนของรถถังทุกคันในโลกคือด้านบน ตรงป้อมปืนนั่นแหละครับ มันบางที่สุด เจ้าจรวดตัวนี้พอยิงออกไปปุ๊บ มันไม่ได้พุ่งชนตรงๆ แบบซื่อๆ นะครับ มันฉลาด มันบินขึ้นไปลอยเหนือเป้าหมาย แล้วตุ้ม ระเบิดกดลงมาจากข้างบน เจาะกระบาลรถถังเน้นๆ ลงตรงบริเวณเกราะที่ติดปืนนั่นแหละครับ ผลคืออะไร เละครับ รถถังราคาแพงหรือเปล่า กลายเป็นเศษเหล็กในพริบตา นี่คือความน่ากลัวของเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่จีนผลิตขึ้นมา อันนี้ต้องยอมรับว่าของจีนตัวนี้แสบจริง แต่มันยิ่งตอกย้ำความล้มเหลวของฝ่ายกัมพูชาเข้าไปอีก คือคุณเอารถถังไปเป็นเป้าซ้อมยิงบนเขา ให้เขาใช้จรวดเจาะกระบาลเล่นเนี่ยนะ มันแสดงให้เห็นเลยว่าแม่ทัพในกองฝั่งนู้น สอบตกเรื่องยุทธวิธีอย่างแรง สรุป part นี้สั้นๆ ง่ายๆ ครับ ผิดที่ ผิดทาง ผิดเวลา การเอารถถังไปรบบนเขา คือการเอาเงินภาษีไปละลายเล่นชัดๆ และยิ่งเจอกับอาวุธเจาะเกราะแบบ Top Attack เข้าไปด้วยแล้ว สภาพก็อย่างที่เห็นครับ จอดสนิทสิทธิ์ฮุนเซน เดี๋ยวไปต่อ part 3 ไปดูกันว่าอาวุธปริศนาพวกนี้มันโผล่มาจากไหน แล้วจีนเกี่ยวอะไรด้วย
มาถึง part 3 ครับ part นี้เราต้องมาทำตัวเป็นนักสืบโคนันกันหน่อย เพราะมันมีเรื่องทะแม่งทะแม่งเกี่ยวกับที่มาของอาวุธพวกนี้ จากข้อมูลที่หลุดออกมา มีการตั้งคำถามตัวโตๆเลยครับว่า เฮ้ย อาวุธปี 2025 หรืออาวุธรุ่นใหม่ของจีนเนี่ย มันไปโผล่ในกองทัพกัมพูชาได้ยังไง จีน คุณพี่ใหญ่ของเราต้องออกมาตอบคำถามนี้ด่วนเลยครับ คือถ้าบอกว่าช่วยเหลือกันตามประสาพี่น้องเนี่ย มันก็พอฟังขึ้น แต่ไอ้ของที่ส่งมาให้เขมรใช้เนี่ยสิ มันน่าคิด ดูดีๆนะครับ พี่จีนแกเล่นบทป๋าขี้เหนียวหรือเปล่า เพราะของที่ส่งมาให้เขมรใช้เนี่ย ส่วนใหญ่เป็นของมือสองทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรือรบ ก็เรือที่ใช้แล้ว ปลดระวางแล้ว เอามาทาสีใหม่หรือเปล่า รถบรรทุกทหาร ก็รถมือสองสภาพเยินๆ เอามาซ่อมใช้ แม้กระทั่งไอ้เจ้า Type 90B หรือพวกเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องเนี่ย อย่าไปตื่นเต้นกับชื่อมันมากครับ นักวิเคราะห์เขาบอกเลยว่า มันไม่ใช่อาวุธใหม่ ระบบพวกนี้มันเกิดขึ้นมานานแล้ว เกิดมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าเหา เปรียบเทียบนะ อย่างตัว PHL 03เนี่ยก็ระบบเก่า คือเอาของที่ตัวเองโละสต็อก โละจากคลังแสงตัวเอง แล้วเอามาโยนให้ลูกน้องใช้ ใช่ไหม แต่ช้าก่อนครับพี่น้อง ถึงมันจะเป็นของเก่า เป็นของมือสอง แต่พอมันมารวมร่างกับเครื่องยิงจรวดต่อรถถัง ไอ้ตัวเจาะกระบาลที่พูดถึงเมื่อกี้ สถานการณ์มันเปลี่ยน จากกองทัพขี้หมูขี้หมา ของมือสอง มันดันกลายเป็นมีเขี้ยวเล็บที่อันตรายและทันสมัยมากขึ้นมาซะงั้น ตรงนี้แหละที่น่าสงสัยและน่ากลัว มันเหมือนกับเอารถกระบะเก่าๆ มาติดปืนเลเซอร์ยังไงอย่างนั้น คือโครงสร้างพื้นฐานน่ะห่วย รถน่ะเก่า แต่ลูกดอกที่มันยิงออกมาเนี่ยของจริง สังคมไทยเราต้องตั้งคำถามดังๆ เลยครับว่า ตกลงแล้วจีนเล่นเกมอะไร ส่งของเก่ามาโละ หรือแอบยัดไส้ของดีมาให้เพื่อลองของ และไอ้ที่น่าเจ็บใจคือ ฝั่งกัมพูชาเองก็ดูภูมิอกภูมิใจกับขยะรีไซเคิลพวกนี้เหลือเกิน เอามาตั้งแถวโชว์พาวเวอร์ข่มขวัญเพื่อนบ้าน หารู้ไหมว่าคนเขามองทะลุปรุโปร่งหมดแล้ว แต่ถึงจะเก่ายังไงเราก็ประมาทไม่ได้ครับ เพราะอย่างที่บอก ปืนเก่าถ้ากระสุนมันด้านก็โชคดีไป แต่ถ้ากระสุนมันยังทำงาน มันก็ฆ่าคนได้เหมือนกัน โดยเฉพาะพวกจรวดนำวิถีต่างๆ ที่พี่จีนแกแถมมาให้เนี่ยตัวแสบเลย ฉะนั้นเราต้องจับตาดูให้ดีครับว่า การสนับสนุนจากจีนที่ให้กับฮุนเซนเนี่ยมันเป็นแค่การทิ้งขยะ หรือเป็นการวางยาภูมิภาคนี้กันแน่ เพราะดูทรงแล้วของที่ให้มาถึงจะมือสอง แต่มันก็ทำลายล้างได้จริง และสร้างความปั่นป่วนได้จริง เดี๋ยว part สุดท้ายเรามาสรุปกันครับว่า แล้วไทยเราต้องทำยังไงกับเพื่อนบ้านตัวแสบคนนี้
มาถึง part สุดท้ายครับ part นี้ขอพูดกันแบบซีเรียสและถึงลูกถึงคนหน่อย เพราะมันเกี่ยวกับความปลอดภัยของพวกเราทุกคน จากสถานการณ์ทั้งหมดที่เล่ามา ไม่ว่าจะเป็นอาวุธย้อมแมว ทหารใจหมด หรือยุทธวิธีบงบง ทั้งหมดนี้มันชี้ไปที่จุดศูนย์กลางเดียวครับ นั่นคือระบอบฮุนเซน ตราบใดที่ชายคนนี้ สมเด็จฮุนเซนยังกุมอำนาจอยู่ในกัมพูชา ไม่ว่าจะอยู่เบื้องหน้าหรือชักใยเบื้องหลัง ผมบอกเลยครับว่าไทยเรานอนตาไม่หลับ ทำไมน่ะเหรอ ก็ดูนิสัยแกสิครับ เราเห็นกันมาเป็นสิบสิบปี ฮุนเซนเป็นคนประเภทเจ้าคิดเจ้าแค้น ไม่ใช่ลูกผู้ชายที่รบแพ้แล้วจบ แต่เป็นประเภทแพ้ชวนตี ถ้าแกเสียหน้าแกต้องเอาคืน ถ้าแกพลาดแกต้องแก้แค้น ถ้าแกอยู่ว่างๆ แกก็ต้องหาเรื่องก่อกวน นี่คือสันดานดิบทางการเมืองของเขา การที่มีอาวุธไม่ว่าจะเป็น PM 21 Type 90B หรือ RM 70 ต่อให้ไม่มีปืนใหญ่ 120 มิลลิเมตรหรือ 155 มิลลิเมตรก็เถอะ แค่ขีปนาวุธกับนิสัยพันพานของผู้นำคนนี้ มันก็คือระเบิดเวลาที่วางอยู่ข้างรั้วบ้านเราดีๆ นี่เอง สิ่งที่กองทัพไทยและพวกเราคนไทยต้องการคืออะไร 1. พื้นที่ปลอดภัย Safe Zone เราต้องเคลียร์พื้นที่ชายแดนให้สะอาด ไม่ให้มีอาวุธพวกนี้มาจ่อคอหอยพี่น้องประชาชนคนไทย 2. การเปลี่ยนแปลงในกัมพูชา พูดกันตรงๆแบบไม่เกรงใจเลยนะครับ คือความปลอดภัยที่แน่นอนที่สุด คือการไม่มีระบอบฮุนเซนปกครองกัมพูชา ตราบใดที่เขายังอยู่ เขาก็จะใช้ลูกน้องโง่ๆกับอาวุธมือสองพวกนี้แหละ มาคอยแหย่หนวดเสือ มาคอยสร้างสถานการณ์เพื่อความอยู่รอดของอำนาจตัวเอง เขาไม่ได้ทำเพื่อคนเขมรหรอกครับ เขาทำเพื่อตระกูลเขาเอง ดูอย่างทหาร BSU สิครับ พอถึงเวลาตายฮุนเซนมาช่วยไหม เปล่า ก็ปล่อยให้หนีตายกันไปเอง นี่แหละครับธาตุแท้ ดังนั้นบทสรุปของเรื่องนี้คือ กัมพูชาจะหมดสภาพการเป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทยได้ ก็ต่อเมื่อหมดสิ้นอำนาจของฮุนเซนเท่านั้น วันนี้เราเห็นแล้วว่าเขี้ยวเล็บเขาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุยโว ทหารก็ใจเสาะ อาวุธก็เกรด B แต่งูพิษก็คืองูพิษครับ ถ้ามันยังมีหัวอยู่ มันก็พร้อมจะฉกเราได้ทุกเมื่อ เราในฐานะคนไทยต้องรู้ทันเกม อย่าไปกลัวคำขู่ แต่ก็อย่าประมาท และที่สำคัญต้องช่วยกันส่งเสียงให้โลกรู้ว่า สันติภาพที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อเผด็จการคนนี้เดินลงจากเวทีเท่านั้น จบข่าวครับ แล้วเจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการ สวัสดีครับ เขาอยากจะพูดอะไร ปล่อยเขาพูดไปครับ อยากจะประกาศชัยชนะบนซากปรักหักพังของความน่าเชื่อถือตัวเอง ก็เชิญ เพราะโลกความจริงไม่ได้หมุนรอบตัวเขา สื่อโลกเขาไม่ได้ตาบอด นานาชาติเขาไม่ได้กินหญ้า ใครทำอะไร ใครเริ่มก่อน ใครเล่นสกปรก หลักฐานมันมี ยิ่งเขาดิ้น ยิ่งเขาโวยวาย มันยิ่งประจานตัวเองว่าไม่มีวุฒิภาวะ ข้อ 2 กองทัพไทยต้องนิ่งแต่น่ากลัว เราไม่จำเป็นต้องลดตัวลงไปเต้นตามเกมยั่วยุของเขาครับ คำว่าราชสีห์ไม่เห่าตอบสุนัขยังคงใช้ได้ดีเสมอ แต่ถ้าย่ำยีกันไม่เลิก ถ้าล้ำเส้นกันไม่หยุด ราชสีห์ก็ต้องตบสั่งสอนบ้าง ให้รู้ว่าที่นิ่งเนี่ยไม่ได้กลัว แต่กำลังเล็งเหลี่ยมให้แม่นๆ การที่เขาบอกให้เราไปขอ เราก็แค่ยิ้มมุมปากแล้วส่งสายตาพิฆาตกลับไป ประมาณว่า แน่ใจเหรอไอ้น้อง คิดดีแล้วใช่ไหม ข้อ 3 คนไทยต้องรู้ทันและสามัคคี นี่คือสิ่งที่เขาอาจจะกลัวที่สุดครับ คือการที่คนไทยไม่หลงเชื่อข่าวลวง ไม่ตื่นตูมไปตามคำขู่ และรวมพลังกันเป็นหนึ่งเดียว เขาพยายามจะเสี้ยมให้เราแตกแยก พยายามจะปั่นหัวให้เราจิตตก แต่ถ้าเราขำใส่เขาได้เมื่อไหร่ เขาแพ้ทันทีครับ เพราะอาวุธที่ร้ายกาจที่สุดในการจัดการกับพวกเรียกร้องความสนใจ คือการมองเขาเป็นตัวตลกครับ สุดท้ายนี้อยากจะฝากไปถึงเพื่อนบ้านที่ทำตัวไม่ค่อยน่าคบสักนิดหนึ่งครับ เลิกเถอะครับ ไอ้นิสัยตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ หรือนิสัยขี้แพ้ชวนตีเนี่ย มันเชยแล้วนะครับ ปี 2025 แล้วนะครับ ถ้าอยากให้คนเคารพ ก็ต้องทำตัวให้น่าเคารพ ไม่ใช่ทำตัวเป็นอันธพาลปากซอยที่เก่งแต่ปาก พอจะโดนเอาจริงก็วิ่งไปฟ้องแม่ เอกสารจะจริงหรือปลอม คุณรู้อยู่แก่ใจ จะขอเจรจาหรือจะไม่ขอ คุณก็รู้อยู่แก่ใจ แต่สิ่งหนึ่งที่คนไทยรู้และรู้ดีที่สุดคือ แผ่นดินไทยใครก็ห้ามแตะ ถ้าคิดว่าตัวเองแน่ ถ้าคิดว่าตัวเองถูก และถ้าคิดว่าไทยต้องไปกราบ ก็ลองดูครับ จะได้รู้ว่านรกของจริงมันไม่ได้อยู่ในจินตนาการ แต่มันจะเกิดขึ้นทันทีที่คุณก้าวล้ำเส้นเข้ามา จบข่าวภาคสนามวันนี้แบบเดือดๆ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์พี่น้องชาวไทย ส่วนใครบางคนที่กำลังเพ้อเจ้ออยู่ฝั่งนู้น ก็ขอให้ตื่นจากฝันกลางวันไวๆ นะครับ ระวังจะตกเตียงคอหักตายไม่รู้ด้วยนะ สวัสดีครับ
ใส่บ้านเราก่อนเฉยเลย เล่นทีเผลอนี่หว่า ผลคือทหารกล้าของเราเสียชีวิตหนึ่งนาย บาดเจ็บอีกแปด ขอสดุดีวีรชนตรงนี้เลยครับ แต่บอกเลยว่าเลือดไทยไหลหนึ่งหยด เราจะเอาคืนให้หมดทั้งต้นทั้งดอก งานนี้กองทัพอากาศไทยไม่รอให้หญ้ายาวครับ สั่ง F-16 เหินฟ้าทันที ไม่ได้ขึ้นไปบินโชว์งานวันเด็กนะครับ แต่พกเอาเจ้า GBU-12 ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ แม่นยำระดับจับวาง เป้าหมายคือเมืองสำโรง จังหวัดอุดรมีชัย อดดามีชัยของฝั่งนู้น แล้วภาพที่ออกมา โอ้โห คุณผู้ชม สะใจวัยรุ่นสุดๆ ระเบิดเราลงกลางกบาลคลังแสง BM-21 ของเขาเป๊ะๆ ไอ้จรวดที่เขาเตรียมจะยิงใส่เราน่ะเหรอ เรียบร้อยครับ โดนระเบิดเราไปกระตุ้น กลายเป็นงานวัดกลางเมืองสำโรง ระเบิดตูมตามกันเองเป็นลูกโซ่ Secondary Explosion ควันดำพุ่งเสียดฟ้าเหมือนปล่องภูเขาไฟ คือต้องบอกแบบนี้ ฝั่งโน้นเขาคงจะกะจะชัวร์พาว ขนจรวดมาขู่เรา แต่อย่าลืมว่าเทคโนโลยีเรามันคนละชั้น ของเขาเน้นปริมาณ ของเราเน้นคุณภาพ ดอกเดียวรู้เรื่อง จากคลังอาวุธน่าเกรงขาม ตอนนี้สภาพเหมือนกองเศษเหล็กขายชั่งกิโล ชาวบ้านฝั่งโน้นวิ่งหนีตายกันจ้าละหวั่น คือผมก็สงสารพลเรือนเขานะ แต่ต้องโทษผู้นำเขานั่นแหละครับ ที่ดันมาแหย่หนวดเสือตอนกำลังหลับ พอเสือตื่นแล้วเป็นไงล่ะ ร้องไม่ออกเลยดิ นี่แหละครับ ผลของการซ่าไม่ดูรุ่น ของจริงเขาไม่พูดเยอะ เขาบินไปหย่อนของใส่บ้านเลย
ยังไม่จบแค่นั้นครับ พักหายใจกันแค่แป๊บเดียว ช่วงบ่ายจัดให้อีกดอก คราวนี้ย้ายวิกมาทางฝั่งตรงข้าม จังหวัดตราดบ้านเรา มีรายงานลับสุดยอดที่ตอนนี้ไม่ลับแล้ว ว่าฝั่งนู้นเขาหัวหมอครับพี่น้อง เขาใช้คาสิโนหรูในจังหวัดบันเตียมีชัยบังหน้า ภายนอกดูเหมือนบ่อนไฮโซ ให้คนไปเสี่ยงโชค แต่ภายใน อือหือ พี่แกแอบซุกฐานบัญชาการโดรนเอาไว้จ้า คิดได้ไงเนี่ย กะว่าไทยเราจะไม่กล้ายิง เพราะเห็นเป็นตึกพลเรือนใช่ไหม เสียใจด้วยครับ ข่าวกรองทหารไทยตาไวเป็นสับปะรด เรารู้หมดว่าคุณแอบทำอะไร พ่อเลยจัดปืนใหญ่ 105 มิลลิเมตร ส่งไปทักทายวงไพ่ซะหน่อย ตูม สภาพล่าสุด คาสิโนหรู ตอนนี้กลายเป็นตึกร้างผีสิงไปแล้วครับ หลังคาเปิด ผนังร้าว กระจกแตกกระจาย คือไม่ได้จะไปปราบการพนันนะครับ แต่นี่คือการทำลายจุดยุทธศาสตร์ที่เขาเอามาเนียนใช้ทางทหาร ข้อมูลจาก The War Zone ยืนยันชัดเจนว่าที่นี่ไม่ใช่แค่ที่เขย่าไฮโล แต่มันคือรังของโดรนที่เตรียมจะบินมาป่วนบ้านเรา สมน้ำหน้า เอ้ย สมควรแก่เหตุครับ เล่นตุกติกแบบนี้ เอาคาสิโนมาบังหน้า พอโดนส่องเข้าไปเต็มๆ ถึงกับไปไม่เป็น เห็นภาพข่าวแล้วสะเทือนใจแทนนักลงทุนฝั่งนู้นจริงๆ ตึกสวยๆ กลายเป็นซากอิฐซากปูน ควันคลุ้งไปหมด ต้องรีบอพยพคนหนีตายกันวุ่นวาย คือจะบอกว่าเล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับพี่ไทย เดี๋ยวพี่จัดโปรโมชั่น ทุบตึกฟรี ไม่คิดตังค์ให้ดูเป็นขวัญตา งานนี้บอกเลยว่าฝั่งกัมพูชาคงเข็ดไปอีกนาน จะมาตั้งป้อมยิง จะมาซุกโดรน คิดว่าเราไม่รู้ รู้สิครับ แล้วเรารู้ตำแหน่งพิกัดแม่นแล้วด้วย แม่นชนิดที่ว่ามดเดินผ่านยังรู้เลยมั้ง โดนทั้งบนฟ้า โดนทั้งภาคพื้นดิน แบบนี้เขาเรียกว่า นวดให้น่วมจนกระดุกกระดิกไม่ได้
เห็นกลุ่มทหารเขมรขึ้นมาป้วนเปี้ยนแถวผาอินทรีจริง ๆ บางคนบอกเห็นกำลังตัดไม้ด้วยซ้ำ เฮ้ย นี่มันป่าบ้านเรานะเว้ย เข้ามาตัดหน้าตาเฉยเลยเหรอ ความกลัวมันเลยระบาดไปทั่วหมู่บ้าน ตอนนี้สวนยางพารากลายเป็นพื้นที่ No Man's Land ปกติชาวบ้านต้องออกไปกรีดยางตอนดึกๆ ใช่ไหมครับ ตี 1 ตี 2 เงียบๆ มืดๆ แต่ตอนนี้ไม่มีใครกล้าออกไป ลองคิดดูสิครับ รายได้หายไปเท่าไหร่ ปากท้องชาวบ้านใครรับผิดชอบ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านถึงกับต้องประกาศห้ามลูกบ้านออกไปกรีดยางในโซนเสี่ยง คิดดูดิครับ ห้ามคนไทยทำกินในแผ่นดินไทย เพราะกลัวทหารเขมร นี่มันตลกร้ายชัดๆ คำถามที่ชาวบ้านคาใจและอยากตะโกนใส่หน้าเจ้าหน้าที่รัฐดัง ๆ คือ พวกท่านไปตรวจตอนไหนครับ ทหารบอกไปตรวจวันนี้ไม่เจอ ก็แหงละครับ ข่าวออกครึกโครมขนาดนี้ พวกเขมรมันก็คงยืนรอให้จับหรอก มันก็มุดหัวกลับรูไปแล้วสิ ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเจอกันตั้งแต่วันที่ 27 พฤศจิกายนโน่น แต่ทหารเพิ่งมาตรวจวันนี้ ตลาดวายไปหมดแล้วครับเจ้านาย แล้วประเด็นที่น่าเจ็บใจที่สุดคือ ชาวบ้านเขารู้สึกว่าทางการไม่เชื่อพวกเขา พอแจ้งข่าวไปก็หาว่าตื่นตูม หาว่าข่าวมั่ว แถมขู่จะฟ้องอีก อ้าว สรุปกูผิดเหรอที่รักชาติ ผิดเหรอที่ช่วยเป็นหูเป็นตา นี่คือความน้อยใจที่มันสะสมอยู่ในพื้นที่ครับ ลองวิเคราะห์ตามความเป็นจริงนะครับ ชาวบ้านเขาจะโกหกทำไม โกหกแล้วได้อะไร ได้ข้าวฟรีเหรอ ก็เปล่า มีแต่เสียรายได้เพราะไม่กล้าไปกรีดยาง ดังนั้นคำให้การของชาวบ้าน มันมีน้ำหนักที่น่าสนใจมากๆว่า มันอาจจะมีการเข้ามาจริง ๆ ในลักษณะลาดตระเวนแบบฉาบฉวย คือไม่ได้มายึดถาวรปักธงสร้างฐานหรอก แต่เข้ามาแหย่ เข้ามาแสดงอิทธิพล หรือเข้ามาลักลอบตัดไม้ ขนของผิดกฎหมาย โดยมีทหารคุ้มกัน แล้วพื้นที่ตรงนั้นน่ะ ผาอินทรี หน้าผาฝั่งไทยมันสูงกว่าฝั่งเขมร ถ้าเขายึดได้หรือขึ้นมาได้ เขาจะได้เปรียบเราทันที High ground น่ะ รู้จักไหมอนาคิน ชาวบ้านเขาก็รู้เรื่องภูมิศาสตร์ดี เขาถึงกลัวไงว่า ถ้าวันดีคืนดีเขมรมันบ้าจี้ เอาปืนใหญ่มาตั้งข้างบน หมู่บ้านข้างล่างก็เละเป็นโจ๊กสิครับ งานนี้บอกเลยว่ารัฐจะมองข้ามเสียงชาวบ้านไม่ได้ อย่าเอาแต่กฎหมายไปปิดปากเขา แต่ต้องเอาความปลอดภัยไปมอบให้เขา ถ้าทหารบอกว่าไม่มี งั้นก็ไปตั้งฐานเฝ้าให้ชาวบ้านเห็นสิครับ ให้เขาอุ่นใจ ไม่ใช่ขี่มอเตอร์ไซค์มาโฉบโฉบถ่ายรูปแล้วกลับ แล้วบอกว่าเคลียร์ แบบนี้ชาวบ้านเขาก็ด่าในใจสิครับว่าผักชีโรยหน้า พาร์ทต่อไปเราจะขยับสเกลจากเรื่องชาวบ้าน มาดูเกมใหญ่ของอีตาฮุนเซนกันบ้างว่า ทำไมจู่ๆถึงมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในช่วงนี้ มันเป็นความบังเอิญ หรือเป็นแผนสกปรกของการเมืองกัมพูชา บอกเลยว่างานนี้มีแกงหม้อใหญ่รอเสิร์ฟครับ
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้
หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกดซับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ